สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเข้าใหม่อีกคันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ รถปี 2018 ราคาของเขาอยู่แค่ 439,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 8,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รถสวยๆ พร้อมใช้งานเลยกับคุณภาพเกรด A นะคะ รถคันนี้นะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนมั่นใจในเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดของตัวรถ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมกันเลย เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ มาชมในส่วนของไฟหน้าเลยนะ ไฟคันนี้ได้เป็นโคมไฟแบบ multi reflector สวยๆ แบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใด ๆ เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆ ด้านล่างนะคะ เป็นกันชน ไม่มีร่องรอยการชนใด ๆ แน่นอนได้เลขทะเบียนสวยๆ คันนี้เลยนะคะ นี่เลยเลขนี้เลย สนใจคันนี้นะคะทักหาเกได้เลยนะ แล้วก็มาชมในส่วนของกระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆสันเหลี่ยมยังคมๆเลยรถคันนี้นะคะ สวยๆ พร้อมใช้งาน ใครกำลังมองหา Altis สีขาวคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาชมในส่วนของตัวล้อ ตัวล้อได้เป็นขอบ 16 นะคะ ส่วนตัวยางได้เป็นยางปี 21 มานะคะ สะพานยางลึกๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีขาวมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจกรถเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าแน่นอน มีสติกเกอร์บ่งบอกทุกบานนะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆแน่นอน เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมในส่วนของด้านในกันเลยนะคะ ด้านในมาชมในส่วนของแผงประตูข้างกันต่อเลย แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแบบนี้เลยสลับกับสีเบจนะคะ ตัวมือจับเป็นสีโครเมียม ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีที่วางแก้วชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยซอกหน้าตรงนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการขันการไขใดๆ เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ซอกเสาบีตรงนี้ไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ตัวน็อตเดิมๆเลยแผ่นเพจยังอยู่ครบๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์แบบมากๆเลย มาชมในส่วนของเบาะ มาชมในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจมาเลยนะคะ สะอาดสะอ้านเลย ก่อนรับรถนะคะ เราจะทำสปารถให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกแบบนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ส่วนถัดไปนะเราไปชมในส่วนของห้องฝั่งผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ มาชมกันต่อเลยที่แผงข้างประตูนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสลับกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ตัวมือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีที่ชุดวางแก้วให้นะคะ แล้วก็ด้านในของห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถคัดพิเศษเกรด A มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ รถปี 2018 สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย สนใจคันนี้โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลย ด้านในนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนี่เลย มาดูตรงคานกันก่อนเลยนะคะ คานตรงๆเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบๆบ่งบอกได้เลยรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลย กว้างขวางถือว่าวางของได้เยอะเลยนะคะ มาชมด้านล่างกัน ด้านล่างได้ชุดยางอะไหล่มาด้วยนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ตัวซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ส่วนตัวฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ดูน็อตเลยน็อตทุกตัวเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะซีลซิลิโคนด้านบนถือว่าเป็นเดิมๆจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆมาแน่นอนค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรหาเกดได้เลยที่เบอร์ 0834300683 คุณจะได้รถสวยๆเกรด A ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ ไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้อง ผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะ มาดูที่แผงข้างประตูเลย แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสลับกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวมือจับเป็นสีโครเมียม ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าด้านล่างมีที่วางแก้วให้นะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ด้านในนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ วางของได้อีกเยอะเลยนะคะ ถือว่าห้องผู้โดยสารกว้างๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ นี่เลยทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาเกดได้เลยนะที่เบอร์ 0834300683 เกดยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ไปชมกันต่อในส่วนของห้องฝั่งคนขับบ้างนะคะ แผงข้างประตูมาชมกันต่อเลยนะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสลับกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ตัว ปรับ ตัวจับมือจับเป็นแบบสีโครเมียมนะคะ ตัว ปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ด้านล่างมีที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะ ซอกเสาหน้าตรงนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการขันการไขใดๆน็อตทุกตัวเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลย ช่องเสาบีนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะคนขับเป็นสีเบจสวยๆ เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังมาสวยๆเลยใช้งานน้อยๆมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยมาชมกันเลยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆเดิมๆ โครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ ตัวหุ้มพวงมาลัยยังใหม่ๆเลยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเลยพร้อมใช้งานเลยนะคะชมในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย ตัวหุ้มพวงมาลัยยังใหม่ๆเลยนะคะ ทุกอย่างนี้เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิม ด้าน ด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ รถดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้เป็นที่เก็บเอกสารรถนะคะ ถือว่ารถพร้อมใช้งานสมบูรณ์แบบมากๆเลย ส่วนตัววิทยุนะคะได้เป็นเครื่องเล่นแบบ CD AM FM ใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ USB ได้เลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบแมนนวลนะคะ นี่เลยปรับได้ 4 ระดับนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้มาแบบนี้ คอนโซลด้านกลางเขาจะมีมือเบรกเป็นแบบมือยกเลยนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้วางของได้เป็นแบบ 2 ชั้นเลยนะคะ รถคันนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ถือว่าห้องผู้โดยสารก็กว้างๆแบบนี้เลย ใครกำลังมองหา Toyota Altis สีขาวอยู่คันนี้ถือว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยๆพร้อมใช้งาน สนใจคันนี้โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0834300683 เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลย ส่วนถัดไปนะคะ เก๋พาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรนะคะ เครื่องยนต์นี่เลย ห้องเครื่องยนต์แห้งๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานไม่มีปรับเปลี่ยนใดๆแน่นอน เม็ดอาร์ตทุกตัวยังอยู่ครบๆน็อตทุกตัวยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการแคะเกาใดๆเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ในห้องเครื่องยนต์ก็ถือว่ายังอยู่ครบๆเลย เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะ รถคันนี้สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ สำหรับเจ้า Toyota Altis 1.6G คันนี้นะคะ รถปี 2018 ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 7,000 เท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รถคันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลยเลขไมล์แค่130,000นะคะ รถคันนี้ดูแลมาอย่างดีเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ สนใจคันนี้โทรหาเก๋สอบถามรายละเอียดกับเก๋ได้เลยนะคะ เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะอยากจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย อยากทราบรายละเอียดตรงไหนโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างที่เก๋ให้ไว้นะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีเปลี่ยนสีเล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถเก๋งสวยๆคันไหนอีกฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เกดจะมีรถเก๋งราคาพิเศษสวยๆมาให้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ